จะไม่หมดยังอ่ะ ยัง
แล้วแล้วกดกดบางซื้อครับว่ามันเป็นหยังเอาไปสั่งบ่ ข้าวเหนียวครับเอาข้าวเหนียวสอง ครับ นี่แปลว่าข้าวเหนียวสอง นี่ กับน้องล่าอีกจานหนึ่ง
เอามันเจอเขากดพร้อมกันดูอันนั้นแล้วเสียง
อันนี้เอิญข้างยังคือบ้านทาง ตักใบบก พักนอก พักนอก เซตจากคอนเสิร์ตครับตีรถมาจากปาจีนมากิน กับเขาวอยู่หลานคนยโส ยโสยูเทิร์น โอ้เพียน้องไล่ ผมเป็นลึก อืม ขอบคุณนะครับผมน้องกระเทยประจำวง สายโทรศัพท์ให้ งานจาก
อีกจุด
ตุดหน่อยโคราชครับผม ขอบคุณนะ ทายาทรอยเอ็ด ตอนมาถึงลุมเย็บที่โคราช อาจจะมีคนร่วมกันไม่หลาย อืม
อันนี้คืออะไรเอ่ย
โอ้อันนี้เป็น ออมเครื่องในร่วมครับตัวนี้ อืมสมเป็นเล็ด งานฝากเปียบด้วยขนมปิดท้ายด้วยด้วย อืม ดี ซีนกระสดตับบานกระสด เห็นเต้าชั่วหันป่ะ
เอาไหม
อืม เสียห้องไห้ เออบอกกินไห่ไทยแต่เนาะ
กินนะเนาะ แกงแกงให้พี่ต่อย
อืม
แกงเขาหนึ่ง ให้มันมวน
อ๋ออ่าสดนานเหรอ
เอาสดอืมเอาได้เผาอิ่ม
ผมขมเนี่ย
เบิดก่อนพอดี
เอาเจาะดีไป
แต่สิทายแล้วเบิดบ่ได้กินดอกผู้ใด
อันบีบไก่เขาเนี่ยบีบไก่โต่งเนี่ย
พี่เป็นยัง
อื้อ
ขยายโต๊ะ
ก็จะก็จะสิมา
อืม ครับครับครับ
ไปเลย
สดาย
กินเขาอยู่ ไม่สเตียดอกบ้านที่กินรถ ไม่อยากเลยพี่ต่อย